ตีมันเลยเพื่อนตีมันเลยตีมันเลยตีมันเลยตี
ตีมันซะไป เอ้ยทำไมอยากจะหักหัวแม่งเลย ยิงยิงยิงเย้จะตายเลย เอาไม้ของส้วมออกแล้วก็ พูดปกติเพื่อนเปิดประตู ไม่เป็นไรถูกเปิดเอง นี่พลังวิเศษของกูเปิดไปเลยมีพลังได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะ
ทำได้ไง
มาเปิดกันมา ลุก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  ไปไปให้หมดไปให้หมด อะไรมานี่มานี่เลย ของแล้วอะไรอะไรมันคืออะไร ของแล้วหรือของลับไอ้เหี้ย ลองดู เก็บของกงแล้วก็ไม่ส่งให้ลูกพี่ แล้วหับเต็ม RPG เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเอ้ยวิ่งไปก่อนแล้วกันกู เหนื่อยมากเลยนะ มาเอาของชิบดีกันนั้น มาเอาของดีกว่า มาเอาของมาเอาของ อะไรวะเนี่ย เอ้ยต้องให้หมดนะเฮ้ยของเองจะล้มอ่ะอ๋อนี่ว่ะอะไรที่มันทำลายใครนะคาเมล่าแมน ไม่ได้แล้ว เดี๋ยว เมียเอา จะมาเหลืองทำไมเล่า เดี๋ยว ชิบหายแล้วไง โอ้ประกาศผู้กรุ๊ปผู้กรุ๊ปกูเจอตัวแล้วเตรียมตัวตายเนี่ยว่าไงไอ้ลูกน้อยยิงแม่ง ไปปิดก่อนนึกปิดก่อนเลยไป หนีหนีหนี วิ่งดิเฮ้ยโอ้ยเจ็บวิ่ง เกือบตาย ไปไปวิ่งวิ่ง เกมต่อไปแล้วเลยเขาทันโอ้ โอ้โอ้ยิงอาร์พีจี เกือบแล้วไง ไม่พี่ใหญ่ ไม่มันดีที่เจอเข้าใกล้ไอ้นาวนี่ไปเป็นของที่ระลึกไว้ ฉัน จะตายภายในนี้ไม่พี่ ไม่ ไอ้พวกนั้นมันฆ่าลูกพี่ข้า ไม่รอดแน่พวกแกอะ